สวัสดีครับเพื่อนๆคุณชวินเรื่องทานนะครับ CA12 นะครับตัวนี้ ลูกค้าบอกว่ามันเสียงแหบแตกแห้งไว้ข้างหนึ่งนะครับ เปิดไม่ได้ด้วยละลองไม่ได้สวิตช์ที่กดอยู่ตรงนี้ไม่มี นะครับ อุปกรณ์การแกะก็เตรียมมาแล้ว แล้วแกะดูภายในนะครับสวิตช์กดก็ไม่มี กดยังไงล่ะเอาอะไรแหย่เข้าไปบ่ อยู่ข้างในนะ แตกหรือเปล่านะครับ ในส่วนของภายในเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีฟิวขาดด้วยนะครับมองเห็นเป็นฟิวขาดฟิวดำด้วย จะมองลงไปเห็นนะครับ ฟิวขาด นี่มันมีอีกนี่ ขาด นะ ดำดำ โอ้โห ยอดมากนะเนี่ย เอาไปตามดูว่าทีนี้เมื่อมีฟิวขาดแล้วมันมีทรานซิสเตอร์มีอะไรช็อตไหมนะครับเพื่อนๆกดดังที่เห็นนี่ ด้านล่างก็มีอีกนะนี่ถ้าเราหมุน น็อตสกรูน็อตออกมานะมันก็จะมีอีกนะครับนี่แบบเดียวกันนี่อยู่ ฝั่งหนึ่งของซิงเนี่ย โอ้มันหนักเว้ย เครื่องหนักมากแล้วหม้อแปลงก็ใหญ่สายก็ขาดหมดแล้วเนี่ย จัดไปนะครับ คร่าวๆไหมคร่าวๆเดี๋ยว คร่าวๆมันมีทรานซิสเตอร์ช็อตแล้วนะ ทีนี้มันจะช็อตกี่ตัวก็ว่ากันไปนะแต่มันคร่าวๆว่ามันมีทรานซิสเตอร์ช็อตแล้ว แถวๆนี้แหละผมวัดคร่าวๆ ตัวไหนอะฮะ นี่ไง เห็นไหมครับมันมีทรานซิสเตอร์ช็อตเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้เราก็ไปตามดูนะว่าตัวไหนมันช็อต แล้วไปดูว่ามันจะมี R มีอะไรไหมไอ้ R พวกนี้มันเสียไหมนะครับนะ <laughs> ต้องถอดออกมานะโอ้ยนะครับเครื่องมันหนักนะพูดถึงนะ ครับ สวิตช์นะครับเพื่อนๆก่อนที่จะมีการแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ได้นี่โอ้โหต้องขยับหม้อแปลงเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีมุมที่จะหมุนน็อตได้นะครับนะ เลยต้องขยับหม้อแปลงขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับหมุนน็อตด้านล่างนะขยับขึ้นมาแล้วหมุนได้ นี่นะครับนะโอ้โห เปิดปิดไม่ได้ไม่มีที่กดเลยเนี่ย โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็คืออีกฝั่งของซิงค์ระบายความร้อนนั้นเพื่อนนะ ทรานซิสเตอร์เยอะแยะเลยไดโอดนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้คือไดโอดเนี่ยโอ้โหตัวไหนมันจะช็อตบ้าง เครื่องนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีฟอสซิลเขียดด้วยนะครับนะเพื่อนเห็นไหม หาดูยากนะครับ ที่จะมีเขียดมาอยู่ในแอมนะเพื่อนนะหาดูยาก เขียดหรือกบวะเนี่ยอยู่งี้นะ โอ้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับนะเพื่อนนะ นี่ธรรมดานะครับ ถ้าตัวไหนเรามันช็อตอะไรทีนี้เนี่ยไปดู R ดูอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย มันฟอสซิลเขียดหาดูยากนะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เก็บไว้เป็นของขลังได้ไหมเนี่ย นี่ตายอย่างเขียดเลยครับนะเหยียดคาใจครับโอ้นะครับสุดยอดมากครับนะ ไปค้นหาจุดเสียไปเรื่อยเพื่อนได้ ก็เริ่มเห็นแล้วล่ะครับทรานซิสเตอร์ช็อตนี่เริ่มเห็นแล้ว ทีนี้นี่มันมี R ตัวนี้นี่หลอกตาอยู่นี่เห็นไหมนี่ R 5 โอห์มนะ เห็นไหมครับ นี่5วัตต์5โอห์ม เพื่อนเขาเป็น 0.25 นะ 0.25 ตอนนี้ก็จะเป็นถ้าเป็น 0.5 เนี่ย ถ้าเป็น5วัตต์ 0.5 โอห์มนี่ก็พอเป็นไปได้ พอได้ <laughs> แต่ว่าต้องใส่2ตัวนะมันจะได้เป็น 0.25 ถ้า R 0.5 ใส่2ตัว ทีนี้เนี่ยเห็นไหม5โอห์มนะเนี่ยเห็นไหมครับ มันหลอกตาไหมเนี่ย ที่จริงอะถ้าเกิดว่าเป็น 0.5 นะพอได้อยู่นะ มันมี2ตัวนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะนี่ ครับนะ <laughs> มันหลอกตา <laughs> มันหลอกตา นะครับบางทีก็โอ้โหถ้าเป็น 0.5 เนาะ เนี่ยกะว่าจะเป็น 0.5 มั้งตัวนี้นะครับก็เลยได้เป็น5โอห์มมาเนี่ยมันหลอกตาเลยเนี่ย นะครับดูดีๆด้วยเด้อศูนย์หาย <laughs> นะครับมันเป็นแบบนั้นด้วยครับเห็นไหม ก็เห็นมีทรานซิสเตอร์เสียนะครับ A1943 ช็อตไปครับนะ ตัวอื่นก็วัดดูแล้วก็ ดีอยู่นะครับ ดำเนินไปครับ ดำเนินการนะครับก็เสร็จแล้วล่ะนะครับทรานซิสเตอร์เสียไปตัวเดียวเองนะครับด้านนี้ก็ฟิวขาดไปนั่นแหละ แล้วก็ C มันแตกนะ R ที่ใส่มาที่มันหลอกตานั่นแหละก็แก้ไขแล้วก็เป็น 0.22 นะ 0.25 ไม่มี นะครับแล้วก็เนี่ยสวิตช์ อันนี้ก็แตกๆแล้วนั่น <laughs> อะไร โอ้ สุดยอดมาก น่าจะทนทานนะ ไม่มีเสียงเลย โอ้ยสัญญาณอินพุตก็ยังไม่เสียบมันจะไปมีเสียงได้ยังไงล่ะทีนี้ ลืมเสียบอินพุต สัญญาณเขาบ่เสียบนี่ถ้าสิดังมันบ่ดังได้หน่อย
หนูมอมเลยสิโบในไอ้ตองสองหน่วยบักน้ำสีคือเสนี
ต้องใช้ความสามารถในการ เอามือลงไปแบบนี้
บุญเซินเม่นสีคนกระเป๋าส่ง ลงใจดอกบ่ได้ที่นาบัดหามี
เอ้ามันก็ดังแหละมันไม่มีอะไรละ นะครับไม่มีแค่นั้นนะเท่าที่เห็น อ่ะนะครับนะมีแค่นี้เองสายนี้เยอะมาก DIY อะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะเขาฟิวขาดด้วยนั่นน่ะอย่างนั่น นะครับมีดันเตอร์ตัวนี้แหละที่พังเนี่ย น็อตตัวนี้เท่มากมาดูครับ เท่มากเป็นน็อตพลาสติกนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆเวลาซ่อมแล้วทำหายนี่ยุ่งเลยเนี่ย เป็นน็อตพลาสติกนะครับ น็อตก็เป็นพลาสติกนะตัวนี้นะเอาน็อตเหล็กไม่ได้นะเขาจะเชื่อมต่อทางไฟฟ้าระหว่างหลังตัวนี้ลงนี่นะ เป็นน็อตพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับนะเอาไปปิดฝาเลยนะครับ
ส่งลางไปจำนำบัดไปลำนั่นเด้นางสิตุนหยังละนอนอง
จบคลิปวิดีโอไว้นะครับ แล้วจากไป โอ้ยดังหูแตกเลย นะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
รวมยังชีมีนั้นของมันมาประจันนั่นนำฟ้าสั่งมายางบอกเทน้องสั่งมายางบอกเทน้องเงินได้หักบ่มี
คิดว่าสิเซาซ่อมแล้วล่ะอ้ายแอมนี่ครับ ผมหนักแฮง เซาซ่อมซะเนาะอ้ายเนาะบ่ไหวล่ะยกบ่ขึ้น ยกแต่ละทีนี่จงยก2คนครับตัวนี้มาซ่อมผมยกคนเดียวครับ โอ้ยใหญ่เลย แอวลั่นปวดปวดเลยไอ้ เปลืองยาคลายเส้น นะครับเหตุผลที่จะไม่รับซ่อมอีกแล้วเนี่ยก็คือเปลืองยาคลายเส้น ยกแต่ละทีนี่ป่วยไป2วันนะครับ ป่วยเว้ยยกแต่ละเทือนี่โอ้กากไหลเห็นไหม เราต้องมีน็อตมีอะไรเพื่อความแข็งแรง น่าจะประมาณเกือบ50โลนะครับนี่ยกคนเดียวนะครับ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงอยู่เลยเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับสารตะกั่วก็กินแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เหนื่อย เนี่ยครับ หนัก <laughs> ไม่ไหวแล้วไอ้เศร้ารับสอมแบบใหญ่ซะเนาะไอ้เนาะ ไม่ไหวครับ ไปแล้วเด้อไอ้เพื่อสุขภาพที่ดีพิจารณาด้วยนะครับเพื่อนช่าง อายุประมาณ40กว่าปีอย่างผมนะครับพิจารณาเด้อมันเปลืองยาคลายเส้นครับ